กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมาสรุปผลบั้งไฟบ้านเหล่าน้อย วันที่ 9 มิถุนายน 2568 นะครับ บ้านเหล่าน้อย อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธรนะครับ รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับ บั้งที่ 1 กฐินหลวงนะครับ 20 40 ได้ 395 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งแรกกะหวานเจี๊ยบซะแล้วนะครับ บั้งที่ 2 ดวกเป็นดวก 25 60 นะครับ ได้ 365 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบ 5 วิทำงานนะครับ บั้งที่ 3 นะครับ หวดทองคำนะครับ 10 40 ได้ 250 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 4 นะครับ กอดก้อนเมฆนะครับ 20 50 ได้ 345 คะแนนเจ้านะครับ บั้งที่ 5 นะครับ ชินวัตรเบิกฟ้านะครับ 40 70 ได้ 398 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 6 กุหลาบขาวนะครับ 20 40 เอ้ย 20 60 นะครับ ได้ 253 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 7 น้องดีน่านะครับ บวกเทพทัพหลวงนะครับ 20 60 ได้ 390 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 8 นะครับ นายกสิทธิ์ บวกจอมอภินิหารนะครับ 20 50 ได้ 370 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 9 ซุปเปอร์เฮง 88 นะครับ 45 85 นะครับ ได้ 325 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 10 นะครับ เพชรลำฟ้านะครับ 45 90 นะครับ ได้ 440 คะแนนนะครับ หวานเจี๊ยบนะครับ บู๊ เพชรลำฟ้าเนี่ย บ่ธรรมดา บ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังนะครับ ได้ 440 พุ้นนะนะครับ บั้งที่ 11 นะครับ โพเจริญนะครับ บั้งไฟแอบแซบลุงหลอดนะครับ บั้งเดียวแค้นๆ นะครับ 40 80 ได้ 385 คะแนน ผ่าน 5 วินะครับผม สุดยอดนะครับ บั้งที่ 12 โชคสมพรนะครับ สร้างบ่อตีได้ 410 คะแนน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 13 นะครับ ก้องฟ้านะครับ 20 40 ได้ 285 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 14 อ่าวแดงนะครับ 30 80 ได้ 405 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 15 นะครับ โกแก่นะครับ 50 90 ได้ 415 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ มหกรรมบั้งไฟ 400 มาแล้วนะครับ บั้งที่ 16 นะครับ หลานปู่ยมนะครับ 45 95 ได้ 418 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 17 สามเทพนะครับ 45 90 ได้ 140 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 18 นะครับ อ.เฉลิมพลนะครับ 20 60 ได้ 440 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 19 เทพสมพรนะครับ 50 เพียง 400 นะครับ ได้ 398 คะแนนเจ้านะครับ บั้งที่ 20 นะครับ ส.พรพิมลนะครับ 80 405 วินะครับ ได้ 330 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 21 ส.ราชวงศ์นะครับ 70 15 วิ ได้ 430 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ มาตรฐานสูงเหลือเกินนะครับ สุดยอดนะครับ บั้งที่ 22 ครับ หนุ่มโลงขวดนะครับ 40 70 ได้ 360 คะแนน จ้าวนะครับ บั้งที่ 23 นะครับ ไผ่สีทองนะครับ 35 80 นะครับ ได้ 425 คะแนน เปิดหมวกได้หวานเจี๊ยบนะครับ ดีใจนำอาจารย์ช้างนะครับผม บั้งที่ 24 นะครับ จ.เจริญสุข 40 90 ได้ 476 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 25 นะครับ เฒ่าส่ำน้อยนะครับ 30 65 ได้ 450 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 26 นะครับ ส.แก่นนภานะครับ 20 50 ได้ 330 คะแนน จ้าวนะครับ บั้งที่ 26 เพชรแสนแก้วนะครับ 45 70 ได้ 258 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 28 นะครับ ส.สวรรค์สร้างครับ 30 60 ได้ 375 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 29 ส.หลักลับนะครับ 30 60 ได้ 368 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ คิวบั้งไฟอาจจะบ่ตรงตามนี้นะครับ อาจจะมีจุดก่อนจุดหลังนะครับ อย่างเช่น จ.เจริญสุขก็จุดไปช่วงกลางๆ แล้วนะครับ ในรายการมีท้ายๆ นะครับผม หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ